คราวนี้มาแล้วนะฮะสำหรับข่าวดีซึ่งไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับก็คือชาวนาครับเตรียมรับเงินช่วยไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับโดยมติคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะครับทางคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับวงเงินอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับตั้งเป้าจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรได้เร็วที่สุดเนี่ย ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการบริหารและจัดการข้าวแห่งชาติหรือว่านบขเสนอมาตรการให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด วงเงินอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับโดยมีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป้าหมายอยู่ที่ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด กับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้วทั้งนี้นะครับจะมีการให้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทกับเกษตรกรครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับแล้วก็ครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทโดยคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับชาวนาผ่านบัญชีเกษตรกรได้โดยตรงได้เร็วที่สุดในวันจันทร์หน้าก็คือ ยี่สิบ พฤศจิกายนแต่ว่าช้าสุดเนี่ยไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับโดยให้ธนาคารธกสนะครับจ่ายเงินในส่วนนี้ไปก่อนแล้วรัฐบาลจะใช้เงินงบประมาณจ่ายคืนให้ภายหลังนะครับก็ดีใจด้วยนะครับกับชาวนานะก็ถือว่าเป็นเงินช่วยเหลือนะครับในการพัฒนาในการเก็บเกี่ยวต่างๆด้วยนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าก็มีเสียงเนาะจากทางบ้านนะคะ ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะเนาะหลายคนก็ลุ้นอยู่ว่าจะจะได้เมื่อไหร่นะคะ ก็
ใช่
นะจะได้แล้วนะคะจะได้แล้วทีนี้
ได้แล้ว ครับผม